สรุปวนลูปอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ถูกแล้วแหละทำไมครับ อ๋อโอ้ยรู้สึก น่ารักมาก เจียวโอ้โหเดี๋ยวเราเอาเอาถ่ายรูปไหมเนาะ เอายิ้มอะไรกุ้มกิ่มยิ้มอะไร จะยิ้มอะไรถ่ายยิ้มอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนถ่ายรูปจากซ้ายไปขวาขอมองหน้าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก่อน
บอสบอสเอานี้ออกได้เปล่าอ่ะ บอสบอสเอานี้ออกได้ไหมอ่ะ
เอานี้ออกได้ไหม เอาลงนิดนึง
เอาลงได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ไม่ครูค่ะถ่ายรูปไหมค่ะ
ได้ครับแฟนคลับผมน่ารักทุกคนครับอ่า
เออขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วง ว่านอนสอนง่าย ที่สุดเหมือนศิลปินเลย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักเหมือนศิลปินเลย
ศิลปินไม่ดื้อเลย
อะไรนะ
ศิลปินไม่ดื้อเลยไม่ดื้อเลยเนาะ
แปลกๆไม่ดื้อเลยครับไม่ดื้อเลยนี่ น่ารักน่ารักมากๆโอเคเดี๋ยวเราจะขอ eye contact ทุกคนดีกว่าจะพยายาม เป็นการ จะเป็นการถ่ายที่ค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าเราจะมองทุกกล้องเนาะ
เดี๋ยวกำกับให้
เดี๋ยวกำกับให้
ไม่อยู่กับเราแล้ว เรามีสิทธิ์
ขอท่าแมวหน่อยดีแมว เอ้ยเอ้ยเต้นโชว์ได้ไหมอ่ะเต้นโชว์สักรอบเลย
โอ้ไปตั้งนานเพิ่งได้ตรงกลางเหรอเนี่ย
มาวะ อื้อหือ
เป็นการถ่ายที่เงียบมาก
ช็อกอยู่
มือสั่นมากเลยตอนเนี้ย ดมยาได้ไหม
หยิบดายาดมแล้ว <laughs> อ๋อ
ตรงนี้พูดเล่นนะเนี่ยมือสั่นมาก
เออดมยา <laughs> มีคนดมยาแล้วอ่ะ
โอเคไหมนะ โอเคไหมนะ ฮัลโหลได้ยินไหม นายความสวยก็ต้องสวยปะ
เอ้ย
เลยไหมคะท่าน ท่านคะ
บอสบังผมทุกรอบบอสบังทุกรอบครับ
อ๋อ แสงแดด แย่ อยากเล่นมุกอยู่ลืม